สวัสดีค่ะ ทุกวันเสาร์พบกับอุ้มในรายการว้าวดารา วันนี้ขอตามกระแสละครฮอตฮิตของชาวทบห้านะคะนั่นก็คือละครเรื่องเรือนแพกับการเก็บตกภาพเบื้องหลังสนุกๆจากกองถ่ายละครเรื่องนี้ ยกตัวอย่างเช่นฉากบู๊ดุเดือดโอ้โหคุณผู้ชมคะเห็นในจอด้วยเขาต่อยกันอุชาอุชาตบกันอุชาอุชาสมจริงใช่ไหมคะแต่ถ้าเห็นภาพเบื้องหลังที่เรากำลังจะนำมาให้ดูแล้วเนี่ยบอกได้คำเดียวว่า มีอมยิ้มแน่นอน <laughs> ไปดูกันเลย
รอยเล็บเหน็บเนื้อเจ็บปวดเหลือใจแค้นใดกันเจ้า
ทำไม
แต่นวลน้องยัง
ชุดเพื่อนเองเนี่ย มันถึงเหมือนกับของน้องชายข้าเลยวะ
เอ็งกล้ามีเรื่องกับไอ้เสือบ้านน้ำเปรี้ยววะ เอ็งเจอดีแน่
สี่สามสอง พี่บู๊เหรอครับ เป็นฉากที่ผมเตะต่อยกับน้องมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว <laughs> ก็เตะน้องตลอดครับตอนเด็กๆนะฮะก็พอได้ครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปั๊บปังปัง ใช่ใช่มันต้องมีขาด้วยเออ มันออกแดนเหรอ
ฟรีแม่ฟรีแม่กับแฟนไม่มียกใจให้ฟรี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 อยากมีฉันดูไหม ฟรีแม่ฟรีแม่มาเกี่ยวแขนไป
ฟากหนุ่มโตโน่ที่มีโอกาสได้ออกลีลาบู๊เยอะที่สุดในเรื่องแฟนๆอาจจะต้องกลั้นใจดูนะคะเพราะงานนี้เจ้าตัวยอมเล่นจริงเจ็บจริงโดยเฉพาะฉากต่อยมวยฉากนี้ที่หน้าจอแฟนๆลุ้นกันใจจะขาดว่าแก้วจะชกชนะไหมเบื้องหลังการถ่ายทำหนุ่มโตโน่ก็ขอต่อยจริงไม่พึ่งมุมกล้องอย่างนี้ล่ะค่ะ เห็นเบื้องหลังฉากบู๊ฝ่ายชายกันไปแล้ว ลองมาดูเบื้องหลังฉากบู๊ฝ่ายหญิงกันบ้าง ระหว่างเมเดอะสตาร์และแอริน ที่งานนี้ต้องขอยกเครดิตความแรงให้กับพี่สันผู้กำกับละครเรื่องนี้ค่ะ
สมมติว่าห้าสี่สามสองตามแรงๆตามแรงๆแล้วกระเด็นเองโอ้ย โอ้ยแล้วโวยวายอย่าอย่านะเอออย่านางเอกมากอย่านางเอกมากโอ้ย โอ้ย
มาคนเดียวเหรอ ฉันก็ยืนอยู่นี่ทั้งคนตาบอดไง
พี่ก็มาตบคนละทีเลย
ตบตบพร้อมกันเลยนะ
ตบพร้อมกันอ่ะ ต่างคนต่างมาคิดต่างคนลองดูดิ
คิวบูคิวบู
เอาเลยมาผมว่ากับพี่สันนะ
เอาจริงไม่ได้เล่น
เอ้า
เฮ้ย หนึ่งสอง
เอาทำไงได้
แล้วเมื่อสองสาวเครื่องร้อนเต็มที่ผู้ที่ต้องมาห้ามศึกอย่างหนุ่มโตโน่ก็พลอยโดนลูกหลงไปด้วยค่ะ
จะเทปจะเทปไอ้ไอ้
ใครที่ยังไม่จุใจกับเก็บตกจากละครเรือนแพโปรดติดตามต่อในช่วงหน้าค่ะ ว้าวดาราช่วงนี้นะคะเป็นการเก็บตกเบื้องหลังละครเรื่องเรือนแพมาให้ได้ดูกันค่ะเห็นหนุ่มโตโน่เป็นหนุ่มหมัดหนักแข็งแรงละมือโอ้ยแต่พอถึงเวลาที่ได้โชว์ลีลาเต้นลีลาในละครเรื่องเรือนแพ <laughs> เขาติดใจนะคะได้ดูกันหรือเปล่าเบื้องหลังฉากนี้เนี่ยหนุ่มโตโน่ติดใจถึงขนาดเวลาจะโยกย้ายไปไหนเนี่ยไปด้วยสเต็ปลีลานะจ๊ะถ้าไม่เชื่อไปดูภาพกันเลยไม่ได้กล่าวอ้าง
เพียงนิดเพียงหน่อยน้อยใจ
เบื้องหลังฉากที่หนุ่มๆเขาฉลองความสำเร็จที่รินได้เป็นนักร้องสมใจผู้กำกับก็สั่งให้หนุ่มกันโชว์ลีลาทั้งร้องและเต้นโดยช่วงแรกของการซ้อมหนุ่มโตโน่ก็ล้านลาโชว์ลีลาเท้าไฟให้น้องเลิฟได้เห็นเป็นตัวอย่างแบบนี้
ขวาถอยหลัง
หนึ่งสองเก้าสิบเก้า
น้ำหนักไปข้างหลัง ขวา
เอาลงไปหลัง เอาลงไป
ให้ดูเรื่องตัวอย่างคือเต้นไม่ได้นะแต่กล้าแสดงออก
อ่ะโน่มานั่งก่อน
นั่งธรรมดาก็ได้โน่
โน่โน่ นั่งธรรมดาอย่าอย่ามาลีลาเยอะ
นั่งธรรมดาก็ได้
แล้วเมื่อถึงเวลาที่ผู้กำกับสั่งให้หนุ่มโตโน่เท้าไฟโชว์ลีลาในฉากร่วมกับเพื่อนๆ เจ้าตัวเลยยอมเผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมาว่า
กลับไปต่อยมวยดีกว่ากลับไปต่อยมวยดีกว่า
ฟากหนุ่ม GUN เดอะสตาร์ที่ถือว่าได้เข้าฉากกุ๊กกิ๊กกับสาวเอกบุษกรน้อยที่สุดในละครเรื่องนี้ ก็ออกอาการเขินสุดๆเมื่อได้ใกล้ชิดกับนางเอกของเรื่องในฉากนี้ค่ะ
ห้าสี่สามสอง
เออ เพน พี่ขอโทษ
คัด
เขินมากครับ <laughs> แต่ว่า <laughs> แต่ว่าก็พี่สาวเราครับอะไรก็รู้สึกว่า ไม่ได้คิดอะไร อะไร อะไรอับสอน <laughs> ก็ไม่ได้คิดอะไรครับผม
ส่วนฉากกุ๊กกิ๊กของแก้วและเพนในคืนวันฝนพรำที่เป็นต้นเหตุความร้าวฉานของมิตรภาพความเป็นเพื่อน เห็นเบื้องหน้าโรแมนติกโรแมนติกขอบอกว่าเบื้องหลังการถ่ายทำเนี่ยหฤโหดมากค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าวันนั้นเนี่ยอากาศหนาวมาก แถมยังมีเทคนิคฝนและลมพายุอีก แล้วฉากเนี้ยเขาถ่ายกันจนถึงสว่างเลยจ้า
เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย แล้ววันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้
และในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ตามลุ้นกันว่าเจนจะรู้เรื่องระหว่างแก้วและเพนหรือไม่ ติดตามลุ้นกันในละครเรื่องเรือนแพวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางททบห้าค่ะ
ปล่อยห้าไอ้ลินหยุดไอ้พูดมาสิแก้วพูดตัวได้เจนสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แกรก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 ติ้งแกรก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 ติ้ง เปียโนนะไม่ใช่เครื่องพิมพ์ดีด <laughs> ตลกไหมอะ คุณผู้ชมค่ะว้าวดาราช่วงนี้นะคะ อุ้มขอเตือนแฟนคลับของหนุ่ม GUN เดอะสตาร์ไว้เลยว่าให้เตรียมผ้าเช็ดหน้าเอาไว้ เพราะว่าอาจจะเสียน้ำตาได้กับเบื้องหลังกองถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงข้างๆหัวใจซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้อง GUN เดอะสตาร์ซึ่งเพลงนี้นะคะได้หนุ่มสนแล้วก็สาวเอกนักแสดงจากละครเรื่องเรือนแพร่วมถ่ายทอดอารมณ์ด้วย <laughs> อยากจะรู้ว่าเศร้าขนาดไหนเนี่ยไปว้าวดารากันเลยไม่ได้โม้
แล้วฉันนั้นสำคัญแค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม
กันก็ถือว่าเหมือนเฮฮากันนะ ให้รู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยอยู่ด้วยกันสามคนมีความสุข
อ่าขอมองหน้าอีกทีกันครับกันกับกันกับสนนะตีมือหน่อย
หัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ ก็วันนี้เธอมาเจอ
เฮ้ยพี่กันสวัสดีค่ะโอ้ยต้องบอกว่าพี่กันนี่ฮอตมากๆเลยนะ
ครับผม
ละครเรือนแพนี่ก็ฮอตมาก
ครับ
ปล่อยซิงเกิลออกมาก็ฮอตอีก
ครับผม
ยอมรับความฮอตไหม
ก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วครับเพราะว่าสังเกตจากสีผิวก็รู้น่าจะเป็นหนุ่มที่ดึงดูดความฮอตพอสมควร
ไม่มีใจเลยสักนิดหนึ่ง
กับมิวสิกวิดีโอเพลงข้างๆหัวใจ
อ่าครับวันนี้เป็นบรรยากาศการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอซิงเกิลใหม่ล่าสุดของกันเลยครับ
ครับ
ชื่อเพลงว่าข้างๆหัวใจครับ
ถึงได้ยืนฝั่งนี้ไงแต่เห็นมีสนมีเอกเรื่องราวเหมือนกันในละครเรื่องเรือนแพเลยไหมครับ
เออเป็น จะบอกว่าเป็นคล้ายตัวรินมากกว่าครับแต่ว่าแต่ว่าเป็นรินในเวอร์ชั่น สองพันสิบเอ็ดอ่าก็คือจะมีความแบบว่าแอบรักนางเอกอะไรอย่างนี้
แล้วพอมาเป็นเวอร์ชันสองพันสิบเอ็ด แล้วเนี่ยสนกับเอเขามีความสัมพันธ์ดีไงแล้วเกี่ยวข้องกับเรายังไง
ใช่ครับก็เลยยืมตัวละครจากเรือนแพมาเลยครับวันนี้ครับทั้งพี่สนแล้วก็พี่เอครับก็คือทั้งสองคนนี้เป็นเป็นคนรักกันในในมิวสิกวิดีโอตัวนี้นะครับผมก็เขาเขารักกันแต่ว่าคือกันก็ก็แอบรักนางเอกด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าด้วยความที่ เราก็ก็ก็รักเขาก็เลยแบบรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรเราก็ขออยู่ข้างๆใจก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม
เดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าโอเค เราต้องยอมเสียสละและอยู่ข้างๆหัวใจก็พอ
ใช่ครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่รอคอยการถ่ายทำมากๆเพราะ รู้สึกว่าจะเป็นซีนดราม่าด้วยนะครับแล้วก็จะมีแบบว่าเอฟฟงเอฟเฟกต์เลือด สาดด้วยใช่
เฮ้ยอย่าไปกลัวดราม่ากันได้อยู่แล้วพุ่มเชื่อเลยอ่ะ
เพราะว่า
เพื่อนแพรผ่านมาแล้วตั้งเท่าไหร่
โอเคแต่ว่าอันนี้เป็นมิวสิกวิดีโอนะครับต่างกับการถ่ายละครนะครับ
ไม่ inner เราต้องมาไงเพราะเราต้องเอาตัวดินมานี่ไง
คือผมอยากจะปรึกษาเนี่ยแหละครับว่าเออแบบ ว่าคือการที่เราจะเล่นเนี่ยคือเราต้องมีตัวละครที่เราเป็นเป็น reference
เอางี้
ขอขอพี่อุ้มเป็นแบบ reference ให้กันได้ไหม
ได้กันต้องคิดว่าสมมุติว่ากันรักพี่อุ้ม
ครับ
แล้วคือในความเป็นจริงพี่อุ้มก็รักกันไม่ได้เดี๋ยวพี่อุ้มจะไปยืนแล้วพี่อุ้มจะแบบส่งอารมณ์ให้กันเลยพี่อุ้มจะแบบเฮ้ย กันได้แค่มองเอางี้ดีกว่าคือได้แค่มองแต่ไม่ได้อะ นะ
ก็คือ
จะเป็นเหมือน inspire ให้กับกัน
ใช่เพราะว่าคงคงจะง่ายเพราะว่ากันกันก็เคยเคยมีคนที่กันแอบชอบนะครับเป็นเป็นเหมือนกับสิ่งที่เป็นต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับที่ จะมีจะมีผลไม้ที่เรียกเป็นวีวีนะครับหรือว่าเรียกว่าต้นต้นกล้วยนะครับก็ จะตอนคืนก็ตอนคืนเนี่ยก็จะออกมานะครับผมซึ่งกลางวันก็จะสิงสถิตอยู่ในนั้นนะฮะก็ขอบคุณมากมากที่วันนี้เนี่ยได้แต่งตัวได้สีได้เหมือนกับไอดอลของกันมาก
แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร
และเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ว้าวดาราก็แอบเห็นหนุ่มสนฮัมเพลงข้างๆหัวใจตลอดเวลาเพราะว่าเจ้าตัวน่ะชอบเพลงนี้มากๆค่ะ
พร้อมครับ
แล้วฉันนั้นสำคัญ เท่าไรคิดฝันไปได้ไกล แค่ไหน
เฮ้ยกัน กันถึงขั้นเดือดร้อนอ่ะ
นี่สนอันนี้สนอันนี้ปกปกปิดปกปิดไว้นะสนไม่อยากสนไม่อยากแย่งงานน้อง
อ๋อเฮ้ยกันคือเพิ่งจะบอกเลยว่ากันแบบ ถึงขั้นแบบบัลลังก์สั่นคลอนอ่ะ
คลอนเลยใช่ไหม
ถึงขั้นบัลลังก์สั่นคลอนอ่ะเอ๊ะฟังแล้วหวั่นไหวไหมหวั่นไหวไหม
ก็คิดว่าสูสีพอใช้ได้ใช่น้องกันนะต้องระวังไว้นะ
ผมคิดว่าผมจะประกวดตั้งแต่ The Star ห้า ห้า หกแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาให้ประกวดนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้เป็นประกวดเดอะสตาร์ก็ไม่เป็นไรเป็นเดอะสตาร์ในดวงใจของพี่
อ๋อ
และด้วยความขี้เล่นชอบอำของหนุ่ม GUN ตลอดการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้หนุ่มสนก็เลยโดนน้องชายตัวแสบแกล้งตลอดแบบนี้ล่ะค่ะ
สนมองกันแล้วก็ รู้ว่าเพื่อนเนี่ยก็แอบรัก ผู้หญิงคนนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคือความรู้สึกที่มีให้เพื่อนต้องแบบ ต้องขอโทษอ่ะ แกล้งผม ใช่ผม ผม
ไปซอย
ดูแลเองดีกว่า
ยังเด็กอยู่นี่วะ
ของกันมันกวน กวน กวนกวน ครับผมกันมันกวน
กันเขาชอบเหมือนแบบถ้าไม่เก็บหน้าเขาเขาชอบแกล้งอะไรเงี้ยค่ะ
คือกล้องมันไม่ได้ถ่ายเราไงเราก็พยายามเออคือเป็นการฝึกสมาธิว่าเออเขาเป็นปรมาจารย์แล้วคือแบบผ่านมาหลายเรื่องแล้วเราก็เลยแบบ เออจับหน้าพี่สนอย่างเดียวใช่ไหมแล้วก็เห็นแต่หัวกันข้างหลัง เห็นก็เล่นไปดีเล่นไปดีเออเล่นไปดี
สนหลับหน้าเอกทำไมอะสน เอกพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างสน
แล้วฉันนั้นสำคัญ เท่าไรคิดฝันไปได้ไกล แค่ไหน มีโอกาสที่ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ แม้เธอจะมองกัน ฉันรัก เธอไม่ได้รักเลยฉันขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ
ก็ฝากมิวสิกวิดีโอนะครับข้างๆหัวใจของ GUN เดอะสตาร์นะซึ่งเป็นเพลงประกอบละครเรือนแพด้วยนะครับก็พวกเราตั้งใจทำงานมากๆนะอยากให้ MV ออกมาดีก็อยากช่วยติดตามด้วยนะครับ
ครับเอ๊ะค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเพลงยังไม่ออกแล้วค่ะอยากจะฟังก่อนอยากฟังบ่อยๆเนี่ยก็มาฟังได้ที่ title ปิดของเรือนแพนะคะทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสสองทุ่มยี่สิบห้าค่ะก็อย่าลืมเปิดมาดูกันนะคะ
ก็ฝากดาวน์โหลดได้นะครับผมข้างๆหัวใจครับดอกจันหนึ่งสองสาม สองสามหนึ่งศูนย์ครับ
ว้าวว้าว
มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและ